พาส่องตลาดคริปโตนะคะวันนี้ มาดูกันค่ะ นี่คือกลุ่มคริปโตที่ติดตามอยู่นะคะ ก็ไม่เยอะค่ะ เป็นการติดตามราคานั่นเอง มาดูพอร์ตดิฉันค่ะ เข้ามาเล่นคริปโตตลาดของที่นี่นะคะ USA นั่นเองนะคะ ก็ถือว่า 3 วันค่ะ ไม่เยอะค่ะนะลงทุนไปเท่าไหร่เอ่ยนะจริงๆ ลงทุนไปทั้งหมด 100 เหรียญนะคะ แต่การซื้อขายคริปโตที่นี่นะคะ มีค่าธรรมเนียมนะคะ เฉพาะพอร์ตนี้นะคะ เฉพาะ ของโบรกเกอร์นี้นะคะนะ ทำไมถึงเลือกโบรกเกอร์นี้บอกก่อนนะคะ ก็คือ มั่นใจในเรื่องการเก็บเหรียญนั่นเอง มีการประกันเหรียญ สูญหายนะคะ แล้วก็ มีประกันให้เรานั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมในอเมริกานั่นเองก็เลยเข้ามาเล่นนะคะ ชื่อว่าอะไร Coinbase นั่นเองนะชื่อคล้ายๆ Bitcoin Bitkub เลยนะ Coin นะคะนะมาดูหน้าตามันหน่อย หน้าตามันนะหน้าตาแอปนะ เหมือน มีให้เทรดค่อนข้างเยอะนะคะ เราจะเทรด ในตลาดใหญ่ก็ได้ค่ะนะ มีตลาดทั่วโลกให้เราดูด้วย แล้วก็ใน โบรกเกอร์นี้ก็มีตลาดให้เราเทรดด้วยนะคะ แต่ดิฉันไม่เน้นเทรดนะคะ เพราะว่าภาษี USA ค่อนข้างเยอะนั่นเอง ภาษีของอเมริกาจะเยอะนะคะ ดิฉันจะเน้นซื้อเหรียญสะสมและเน้นซื้อเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ซื้อเยอะนะคะนะซื้อทุกเดือนนะคะ มาดูกันค่ะนะ หลายคนคงจะถามว่าแอปอะไรชื่อ Coinbase นะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดนะก็คือตัวนี้นั่นเองนะ อ่านชื่อผิดต้องขออภัยนะ มาดูพอร์ตกันค่ะนะตอนนี้ก็ มีเงินอยู่ 93 ดอลลาร์นั่นเอง จริงๆ ลงทุนไปทั้งหมด 100 ดอลลาร์นะคะ แต่มีค่าธรรมเนียมนะคะ ในการซื้อขายแต่ละครั้งถูกหักค่าธรรมเนียมประมาณนะคะนะ ต่อครั้งค่าธรรมเนียมก็จะอยู่ที่ ถ้าเราซื้อขาย 50 ดอลลาร์เราจะโดนค่าธรรมเนียมเกือบเกือบ2เหรียญนะคะนะประมาณนี้ซึ่งดิฉันซื้อ100 เหรียญก็จะมีค่าธรรมเนียมประมาณ 4 เหรียญนั่นเองประมาณนะคะมันไม่ถึง 4 เหรียญดีแต่รวมๆแล้วอยู่ที่ 4 เหรียญนะคะ ตอนนี้มา ผลการซื้อไปตอนนี้แดงอยู่นะคะหมายความว่ามันเป็นขาลงนั่นเองนะ ติดลบอยู่นั่นเองนะคะก็ถือว่าติดลบอยู่ 7 เหรียญนั่นเอง เรารวมทั้งพอร์ตการลงทุนเราก็คือ 100 เหรียญ รวมค่าธรรมเนียมด้วยก็ 100 เหรียญ ขาดทุนอยู่นะคะ ประมาณ 6.66 เหรียญนะ ก็คือขาดทุนอยู่ที่ 6 เหรียญจุด6 61นะเซนนั่นเองนะคะนะมาดูกันค่ะว่าดิฉันซื้ออะไรบ้างสนใจอะไรบ้างนะคะนะ ที่สนใจตัวแรกนี้นะคะก็ ของ ADD นั่นเองนะคะนะ ตัวนี้ทำไมถึงซื้อเพราะว่ามันขึ้นแรงนะคะนะก็ ช่วงที่เล่นตลาดไทยเนี่ยโหมันขึ้นแรงมากค่ะเวลามันขึ้นทีนะคะนะ และบวกกับมันสามารถ ถือครองยาวและได้ดอกเบี้ยนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นคริปโตของ บริษัทนี้นั่นเองนะของโบรกเกอร์นี้และก็เป็นที่นิยมนะคะก็คือ ADA นะคะเป็นที่นิยมอยู่เหมือนกันนะคะนะขึ้นแรงแล้วก็ยังถือว่าใหม่อยู่เหมือนกัน ซื้อคริปโตนี้มันจะได้ดอกเบี้ยนั่นเองเราสามารถถือครองได้แล้วได้ดอกเบี้ยส่วนอันที่สองนะคะเล่นตัวนี้นะคะมันตกนั่นเองตอนแรก มันก็ขึ้นแบบ เมื่อปีที่แล้วนั่นเองเป็นคริปโตใหม่สร้างเมื่อปีที่แล้วและมันก็ร่วงมานั่นเองนะก็เลยเก็บนะคะนะ ปีที่แล้วก็สร้างให้คนรวยไปหลายคนนะคะนะ เป็นคริปโตที่น่าสนใจก็ติดตามค่ะนะส่วนอันที่3นะ Spell Target เป็นเหรียญที่สามารถให้กู้ยืมได้นั่นเองนะคะ ก็เป็นที่นิยมในอเมริกานั่นเองนะคะดูติดตามคนที่เขานิยมเล่นนะและราคามันยังถูกอยู่นั่นเองนะคะมันลงนั่นเองขาลงนะตอนแรกมันจะถึง1เหรียญอยู่แล้วนะคะแล้วมันก็ลงมาก็เลยเก็บนะคะเนี่ย เหรียญตัวนี้นะคะมันลงนั่นเองนะ ไปดูเมื่อปีที่แล้วนะคะเหรียญตัวนี้มาเมื่อปีที่แล้วนะขึ้นไปเกือบนะเกือบถึง1เหรียญนะคะไม่ถึง1เหรียญนะคะมันขึ้นไปสูงสุดมันคือ 0.0344412 นั่นเองและมันก็ลงมา ก็ซื้อเก็บค่ะในพอร์ตนี้จะเน้นซื้อเก็บอย่างเดียวค่ะไม่เน้นขายนะคะเพราะภาษีมันสูงนะคะถือครองให้เกิน1ปีนะคะกะว่าจะซื้อถือครอง1ปีหมดค่ะไม่ว่ามันจะลงระดับไหนก็แล้วแต่ติดลบหรือไม่ก็แล้วแต่จะเก็บนะคะนะ บอกก่อนนะคะการลงทุนคือความเสี่ยงฉะนั้นนะเราอย่าเล่นด้วยเงินร้อนค่ะให้เล่นด้วยเงินเย็นหมายความว่าอย่ากู้หนี้ยืมสินมาเล่นให้เล่นด้วยเศษสตางค์ของเรา หรือเงินพิเศษอะไรของเราหรือเงินอะไรที่เราไม่เดือดร้อนนะคะวันนี้ก็พามาส่องคริปโตนะคะนะเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เตรียมไปทำงานนะ